She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนแพนนี่เองนะคะ วันนี้เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะ haul จาก lovito นะคะใน Shopee เป็นเสื้อผ้าร้านที่แพนเนี่ยมีเต็มราวเลยนะคะตอนนี้ <laughs> แต่คือชอบมากจริงๆนะทุกคนเนื้อผ้าเขาดีแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ เสื้อผ้าแต่ละชุดเนี่ยก็คือน่ารักสดใสกุบกิบนะคะ ส่วนตัวแพนเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวได้หลากหลายสไตล์มากๆแต่ส่วนมากเนี่ยจะชอบเป็นแบบแนวเท่ๆ ออกแบบเซ็กซี่น่ารักคือมันรวมๆกันกรุบๆอย่างเงี้ยลุคของแพนเนี่ยจะเป็นแบบไม่ค่อยหวานนะคะ ส่วนมากเนี่ยถ้าแพนไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ เพื่อนจะแบบรู้สึกว่าแพนเนี่ยโผผัวอะไรประมาณเนี้ย คือเป็นคนชอบแต่งตัวแบบสบายๆแล้วก็เท่ๆ คือรู้สึกว่าอยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ ใครที่ยังไม่มีความมั่นใจในการแบบสั่งซื้อเสื้อผ้าหรือใส่เสื้อผ้าที่ตัวเองอยากใส่เนี่ย ถ้าอยากใส่ก็ใส่เลย ความมั่นใจเนี่ยมันออกมานะคะ ถ้าเรารู้สึกไม่มั่นใจเนี่ยคนรอบข้างก็อาจจะแบบเฮ้ยมาทำอะไรกับเราได้มาแบบใช้คำพูดนู่นนั่นนี่ คือความมั่นใจมันส่งออกมาได้อะมันจะแบบเฮ้ยฉันพราวในชุดนี้อะไรเงี้ย ฉันใส่แล้วฉันสวยทำไมหรอ นี่ชีวิตของเรานะคะ ใช้ซะอยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ อยากทำอะไรก็ทำกินอะไรก็กิน โอเคค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปฮอลเสื้อผ้าที่แพนได้มากันเลย อุ๊ย ลืมบอกไปท้ายคลิปเนี่ย มีส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ คุ้มมากๆ คุ้มสุดๆ นี่นะคะเป็นกระโปรงยีนทุกคน ช่วงนี้เนี่ยเห็นแบบเขาใส่กระโปรงยีนยาวกันน่ารักมาก ใส่แล้วรู้สึกพรางหุ่นอะทุกคน แพนรู้สึกแพนสูงยาวแล้วก็เพียวนะคะ และแพนนี่ก็จะใส่กับเสื้อตัวนี้นะคะ น้องก็จะมีสองชิ้นนะ เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ กับเสื้อที่คล้องคอแบบนี้ อืม น่ารักค่ะ อุ๊ยเกาหลีมากอะทุกคน
It's easier to love when it's you by my side.
อันนี้นะคะก็เป็นเสื้อนะ เสื้อแขนพองสีขาวนะคะ แพนจะลองเอามาใส่กับกระโปรงยีนดูนะ อุ้ยน่ารักมาก น่ารักปนเซ็กซี่นะคะ เราจะใส่แบบปาดไหล่ก็ได้ หรือเราจะใส่มาแบบอย่างนี้แบบเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าฉันมัดหลังนะจ๊ะ <laughs> ฉันมีความแบบแอบโชว์แผ่นหลังนิดนึง ใส่ได้หลากหลายโอกาส เพราะว่ามันเป็นเสื้อสีขาวนะคะ มันก็จะเข้าได้กับหลากหลายสีหลากหลายสไตล์ ซื้อกระโปรงยีนยาวแล้วก็สั่งซื้อกระโปรงยีนสั้นด้วยค่ะ ส่วนมากแพนไม่ค่อยมีกระโปรงยีนสั้นเลยนะคะ จะมีเป็นแบบสีดำอะไรอย่างเงี้ย ทรงดีเลยนะคะ แพนนี่เนี่ยสั่งไซส์นี้มาคือจับเลยเหมาะ คือมันพอดีนะคะ ดูอย่างนี้เหมือนจะใหญ่ใช่ไหม แต่คือสะโพกแพนอะใหญ่ไงทุกคน แล้วเอวเอวอะไรมันก็เข้าพอดีสัดส่วนเลยนะคะ เนื้อผ้าดีสีสวยน้องไม่มีซับในนะคะแพนรู้สึกว่ากระโปรงยีนเนี่ยมันเป็นกระโปรงกันตายเลยนะคะ เราสามารถใส่ไปไหนก็ได้ ใส่ทำอะไรก็ได้ เสื้อ oversize ตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่แพนชอบมากนะคะ แพนมีทุกสีเลย แพนก็เลยสั่งสีเทามานะคะ ครั้งนี้ คือคือผ้าเขาจะนุ่มมากอะแล้วมันก็ยืดมากเลยนะคะ แล้วแพนเนี่ยจะชอบแบบไม่ใส่บรานะ แพนก็เลยจะชอบสกรีนตรงด้านหน้านี้นะคะ มันสามารถปิดน้องจุกเราได้ คือใส่อยู่ในบ้านก็สบาย ใส่ออกไปข้างนอกก็สบายนะคะชอบมากๆ the best ของ the best เลย มีสามสีเลย สีดำ สีขาว สีเทานะคะ <laughs> ชอบขนาดไหนก็คิดดู ส่วนตัวไม่เคยซื้อเสื้อผ้าอะไรแบบที่เหมือนกันซ้ำๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น <laughs> ครั้งแรกเลย
It's easier to love when it's you by my
ต่อมาเป็นสีชมพูตัวนี้นะคะ น่ารักทุกคน น้องจะผูกที่คอแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสโมกแบบนี้ นี่ยืดดีนะคะ มีความแบบโชว์แผ่นหลังเล็กๆ อะไรงี้ เซ็กซี่แต่มีความน่ารักเบาๆ ชอบ แพนคิดว่าถ้าใครที่มีหน้าอกเนี่ยมันก็น่าจะสวยมากๆเลย แต่แพนนี่ก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีหน้าอกนะคะ แพนชอบนะคะ การที่แพนหน้าอกเล็กเนี่ย แพนรู้สึกว่าใส่อะไรมันก็ดูไม่โป๊อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ามีหน้าอกขึ้นมาหน่อย มันก็จะมีส่วนทรงองค์เอว มันก็จะมีความแบบโดดเด้งขึ้นมาไง ก็มีความยืดหยุ่นแต่ก็ไม่มากนะคะ เดรสค่ะสีชมพู คือมันน่ารักอะ แพนนี่ก็เลยสั่งมานะคะ ว้าว เนื้อผ้าน้องนะคะก็จะลื่นนะทุกคน คล้ายๆกับชุดออกกำลังกายเลย แล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ นี่น้องจะเป็นแบบนี้
I know I still remember.
มาถึงตัวนี้นะคะ โห แพนเข้าใจเลย แพนเห็นมีคนกดสั่งซื้อเยอะมาก ถึงมากที่สุด แพนก็เลยว่าเฮ้ยมันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างนี้ มันเป็นวอร์มนะคะ ที่เขาบอกว่าใส่โคตรสบาย คือมันดีจริงๆทุกคน ดูด้วยความยืดกันก่อนนะ ก็คือยืดได้สบายบรือนะคะ แล้วเนื้อผ้าเนี่ยไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะ เราสามารถใส่ได้ตรงหน้าร้อนอะไรเงี้ย หรือว่าใส่นอนเงี้ยก็ได้ ผ้ามันจะพิ้วๆแล้วมันก็ทิ้งตัว เพนชอบมาก ปลายขาเป็นแบบปล่อยนะคะ น้องจะไปกองอยู่ที่เท้านะคะแล้วมันชิคมากอะเอามีสไตล์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเกลียดตัวเองเวอร์รู้สึกว่าใส่ทำอะไรก็ได้แล้วเพนก็ใส่กับ bodysuit ตัวนี้นะคะมีความเซ็กซี่สุดๆเสื้อ bodysuit นะคะกับกางเกงวอร์มหรือยีนขายาวนะคะแล้วก็ปลดกระดุมออกเนี้ยโคตรจะชิคเลยสวยนะแล้วน้องก็มีความยืดหยุ่นดีนะ bodysuit เนี่ยเขาจะมีแท็บตรงนี้นะคะจะเห็นความเว้าความโค้งของแบบสัดส่วนของเรานิดๆอืมถือว่าดีงามใช้ได้เลย แล้วมาถึงตัวสุดท้ายนะคะเสื้อนอกที่เพนสั่งมา เห็นใน Pinterest อีกแล้ว ก็เนี่ยแหละมันจีมันจู เวอร์เกินไปปะใส่มาแล้วคือวัยรุ่นเมกาจัดๆเลยทุกคนนี่ อู้ปังนะคะชอบมากแล้วผ้าไม่หนานะสามารถใส่ที่บ้านเราได้เลยสบายๆไม่รู้ว่าจะใส่ตัวไหนคุมออกไปข้างนอกก็ตัวนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะก็เป็นฮอลทั้งหมดที่แพนนี่ได้มานะถ้าใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะที่ Shopee ก็คือพิมพ์ไปเลยว่า lovito อะไรอย่างนี้หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยนะคะในการตัดสินใจของทุกคนนะคือแพนเนี่ยรีวิวแบบตามความจริงทุกอย่างเลยนะคะแพนชอบมากจริงๆร้าน lovito เนี่ย มันไม่ไก่กาอะไรเลยอะแล้วราคามันก็ถูกคุ้มด้วยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงถ้าได้ลองสั่งซื้อครั้งหนึ่งนะคะก็จะสั่งซื้อตลอดไป และแพนนี่ก็มีโค้ดส่วนลดมาให้ด้วยนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนนี่เลยนะคะโค้ดนี้สามารถพิมพ์ไปเลยนะในแบบช่องใส่โค้ดนะคะแล้วก็จะได้ส่วนลดเลยสำหรับวันนี้แพนนี่ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฝากกดไลค์กด subscribe ให้แพนด้วยนะบ๊ายบาย
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to